สวัสดีครั
สวัสดีคร บั
บ
อ่ะ
อ้าววันนี้ครัวอาสาพาหลอน
อาสา เราจะมาพบกับอ่าผู้ฟังจากทางบ้าน
จ้ะวันนี้จะมาเล่าเรื่อง สยองขวัญสยองขวัญสยองขวัญ
อ่ะเรื่องอะไรยังไม่รู้แต่ว่า อ่าคนเล่านี่ชื่อน้องเสือ
น้องเสือ
อ่าน้องเสือจากราชบุรี
อ๋ออยู่ราชบุรีเหรอครับผม
อ่าตอนนี้น้องเสือเข้ามาในสายแล้ว
จ้ะจ้ะ
อ่าทักทายกันเลยสวัสดีครับน้องเสือครับ
สวัสดีค่ะพี่พี่อ่ะ
โอ้ย
เอา
เสียงสั่นมาเชียว
เสียงหลอนมาเลยนี่ยังไม่ได้เล่าเลยหลอนมาแล้ว
เสียง
เคยค่ะ
เสียงพาหลอนเลยน้องเสือเจออะไรมายังไงครับบ้างคะ
อ่าเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เจอผี
ที่ไหนพี่
ผีแถวบ้านนี่แหละ แถวลาลีเนี่ยบ้านอยู่ลาลี
ที่ อ๋ออ่ะว่ามาว่ามา
โอ้ยยังไม่ทันเล่าเลยหมาหอนแล้วเนี่ย
เอ้ยใจเย็น อ่า
เอาเลยค่ะ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยจ้าเอาเลย ตั้งชื่อเรื่องเรื่องนี้ว่าไงดีกว่า
ก็เรื่องมีอยู่ว่านะ เรื่องผี
ผีอะไร
เดี๋ยวผีแขนด้วน
ผีแขนด้วน
อ๋อโอเคผีผีแขนขาด
ตายแล้ว แขนขาดเลยเหรอ
อ๋อ
แขนขาดนี่เกิดจากอุบัติเหตุหรือว่าอะไรน้องเสือ
ผีไร้แขน ดีนะแขนขาดนะอย่างอื่นขาดด้วยเล่าไม่ได้
อ้าวว่ามาเป็นไงไปเจออะไรมายังไงบ้างคะ
ก็ ที่บ้านอ่ะอดีตเป็นร้านค้าใช่ป่ะ
ครับ
ร้านค้าก็จะมีก็คือติดถนนแล้วก็ แถวบ้านเนี่ยจะชอบเล่นตะกร้อกัน
อืม
แล้วคนที่เขาตายเนี่ยที่แขนด้วนเนี่ยคือเขาเล่นตะกร้อ
อืม
เล่นตะกร้อแล้วก็ เขา คือเขาฟาดลูกตะกร้อแล้วแขนแล้วก็ไป ล้มทับพื้นอะนะล้มทับพื้นแล้วก็ไปตัด
ครับ
บดบดจนตัดตัดทีนี้ก็ ทำไมเงียบเงี้ย
อ่าฟังอยู่ฟังอยู่จ้าฟังอยู่จ้า
ฟังอยู่ฟังอยู่
กำลังฟังเหตุการณ์อยู่
ทีนี้ เขาก็ยังไม่ได้ตายแต่แถวบ้านเนี่ยจะชอบเล่นไฮโลกัน
จ้า
อืม
ก็หน้าบ้านเนี่ย
อ๋อ
มันจะติดแม่น้ำ คนแขนด้วนเนี่ยเขาก็ชอบไปเล่นไฮโลติดแม่น้ำทีนี้
อืม
อ่า
ตำรวจมาตำรวจก็ มาจับ จับทีนี้ก็ สองข้างสองข้างเลยสองฝั่งแม่น้ำแม่กลองเลย
อืม
ก็คือดักเขาก็มาไม่ได้คนเนี่ยเขาก็โดด คนที่ตายคนที่แขนด้วนเนี่ยเขาก็โดด กระโดดไปอยู่ตรงกลางแม่น้ำไง
อืม
แล้วเขาก็ปักอยู่ตรงนั้นคือว่า จมจมหายแล้วก็ตาย
อืม
แขนด้วนเหรอ
แขนด้วนด้วย
ก็คือ คือพูดง่ายๆว่าอ่า
เขาว่ายน้ำเก่งมาก
หนีหนีการจับของตำรวจแล้วก็โดดลงไปในแม่น้ำแม่กลองแล้วก็เสียชีวิต
สองข้างค่ะ สองข้างฝั่งแม่น้ำ
อืม
โอ้
จะกลัวหรือเปล่าเดี๋ยวจะรอดไหมเนี่ย
อ่ะเล่าไปเล่าไป
อ่ะเล่าต่อ
อ่า
แล้ว เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
แล้วตอนนี้ เหตุคือว่าเขาก็จมจมจมอยู่ตรงนั้นแต่คนก็หาไม่เจอ
หืม
ก็บนหัวหมู่กัน ศพก็เด้งขึ้นมาปุ้ง
อืม
พอก็เด้งเสร็จแล้วก็มาทำพิธีที่บ้าน
อืม
เหตุการณ์เหมือน
แล้วก็เฮี้ยนมาก
เหตุการณ์เหมือนคุณแตงโมเลยเนี่ย
เฮี้ยนมากคือว่าคนเห็น
เฮ้ยอย่าไปพึ่งพ่วง
ฮะ
อ่ะต่อต่อ
อ่ะต่อจ้ะ
แล้วก็ ศพศพคนนี้เขาเห็นเฮี้ยนมากศพผู้ชายนะ
อืม คนที่เจอเจอยังไงเอ่ย
แล้วเขาก็ไปทำพิธี ฮะ
คนที่เขาเจอเจอกันยังไงครับ
เขาเจอก็คือแบบ เดินแบบไม่ติดพื้นอ่ะแล้วก็นั่งอยู่แม่นั่งอยู่ข้างทางจะลงแม่น้ำด้วย
อื
อืม
ม นึกนึกภาพ
ทางลงแม่น้ำอ่ะที่เขาตายอ่ะ
อืม
โอ้โห
แล้วก็แล้วก็เจอเองด้วยเจอเองด้วย
อืม
อันนี้น้องเสือเจอเองเลยเหรอ
เจอเองไม่เจอไม่เล่า
อืม อ่ะเล่ามาเล่ามาอยากรู้แล้ว
อ๋ออ่ะ อ่ะเจออะไรเอ่ย ของของน้องเสือเลยอ่ะน้องเสือเจออะไรอ้าวเฮ้ย
ก็คือ
มากินอะไรตอนนี้
คือจะไปทำบุญก็เช่ารถตู้จะไปทำบุญ แต่ทีนี้ดันตื่นเร็วกว่าเพื่อนก็ครอบครัวเราจะไปทำบุญวัดหลวงปู่ฤาษีลิงดำหลวงปู่ฤาษีลิงขาว
อืม
แต่เนี้ยเขาตายเขาตายเขาทำพิธี ที่บ้านเรียบร้อยแล้วคือเขาตายเผาแล้วนะ
ครับ
แต่ว่า จะไปเอา จะไปเอากางเกงที่ ที่เพื่อนที่ญาติอ่ะ ก็เลยตื่นเร็วหน่อยตื่นตีหนึ่งตีสองแล้วแหละเดินเข้าไปในซอย
อืม
พอเดินเข้าไปใน ก็ไม่ได้เดินหรอกปั่นจักรยานแต่ก็เห็นบ้านเขาอยู่ในซอยไงบ้านคนตายอ่ะ
ครับ
อืม
อืม
ก็ ตีสองคิดดูมีเงาคนเดินมาข้างๆเดินมาเดินมาอย่างเงี้ยเราก็เออมีเพื่อนร่วมทางเว้ย
ข้างน้องเสือเลยเหรอ
พอไปใกล้ๆพอปั่นจักรยานไปใกล้ๆในซอยนะใกล้ๆมีคนเดินใช่ป่ะ
ครับ
อืม
ก็เลยเอ๊ะทำไมเดินไม่ไปไหนทุกทีก็หันไปมองเขาแขนเขาด้วนไง ก็คือจำได้ก็คือพอจำได้ก็คือก็ปั่นไปถึงบ้านเพื่อนก็ไม่ออกเลย
อืม อืมแล้วตอนนั้น
ไม่ออกไปไหนเลยเพราะว่า
ตอนนั้นน้องเสือรู้สึกยังไงบ้างฮะเมื่อเมื่อหันไปเห็นเข้าเนี่ย
กลับไม่ได้ นี่นี่นี่รู้เรื่องไหมเนี่ย
ตกใจไหม
ตกใจดิหัวมันคนหัวลุกอะจริงๆแล้วคนหัวลุกเป็นยังไงรู้แล้วอะ
อืมอืมอืม
อืม แล้วตอนนั้นตอนนั้นน้องเสือ
ถ้าไม่เจอกับตัวจะคือหมู
น้องเสือรู้ไหมครับว่า ใช่คนที่แขนด้วนเนี่ยแหละ
ตอนแรกไม่รู้ตอนแรกไม่รู้แต่ว่ามันมีอยู่คนเดียวเพราะว่าเขาลักษณะคือพาดผ้ากำมาพาดแล้วก็
อืม
อืม
แล้วก็ตัวเตี้ย
อืมบุคลิกชัดเจน
พอมารู้คือว่า เอ๊ะทำไมสูบบุหรี่แล้วทำไมไม่บุหรี่ไม่ติดทำไมขาเขาเขาเดินอยู่แค่ตรงนั้นไง
อืม
บ้านเขาอยู่ตรงข้ามบ้านเขาอยู่ตรงข้ามบ้านย่า
อืม
เป็นบ้านเก่าบ้านไม้บ้านของไทยเหมือนบ้านของไทยอดีต
อืมน่ากลัวอยู่
น่ากลัว
แล้ว หลังจากที่น้องเสือได้ประสบพบพบเจอด้วยตัวเองเนี่ยได้มีการไปทำบุญอุทิศกุศลอะไรให้เขาไหม
ไปไปไปลูกยังไม่ทันเล่าเลยหลวงพ่อที่วัดรู้แล้วบอกไม่ต้องเล่าเขาบอกขอส่วนบุญ
อ้าว
ฮะ
หลวงพ่อไปด้วยไง
อืม อ๋อหลวงพ่อไปด้วย
หลวงพ่อที่วัดไปด้วย
โอ้โห แล้วแล้วนอกจากน้องเสือแล้วยังมียังมีใครอีกไหมใกล้ๆตัวที่ ประสบพบเจอเรื่องนี้มาเนี่ย
มีตอนนั้นเป็นผู้ชายไงเด็กๆแถวบ้าน
ครับ
เยอะ
อืม
เยอะเจอกันเรื่อย
อืมแล้วทุกวันนี้ทุกวันนี้ยังเจออยู่ไหม
ทุกวันนี้เงียบละไม่เจอแต่ก่อนนั้นบ่อยมาก
อืม อืมอืมอืม
อ่า และนี่เหตุเหตุเกิดมากี่ปีแล้วเนี่ย
คนหลายปี
หลายหลายปีแล้วเนาะ
อืม
ป่าป่านนี้คงไปเกิดกันแล้วเรียบร้อย
อ่า นี่ถือเป็นการประสบด้วยตัวเองนะ
จ้ะ
เหตุการณ์จริงครั้งหนึ่งในชีวิต
แต่อันนี้น้องเสือโทรมาเล่าให้เราฟัง
โอ้นี่เพิ่งเคยเล่าครั้งแรกในการแรกตอนนั้นโทรไปอะไรนะ The Shock
อืม อ๋อ
ครับ
ไม่รับเสียงควายมั้ง
<laughs>
<laughs> โอ้เล่าน่ากลัวอยู่ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ มีมีเหตุการณ์อะไรหลอนๆอีกไหม
ฮะ
โอ้หลอนแล้วเนี่ยหมาหอนแล้ว
หมามันหอน
<laughs> อ่าอ่าโอเคจ้ะ
อ่าโอเคขอบคุณน้องเสือบ้างนะ
จ้าขอบคุณขอบคุณน้องเสือนะคะ
ขอบคุณค่ะเฮียทั้งหลาย
ครับ
จ้า
ครับสวัสดีครับ
มาเรียกใช้เป็นแฟนควายอีกนะเสียงควาย
<laughs> จ้าจ้า
จ้าขอบคุณจ้า
ครับผม
อ่าต้อง
ก็เป็น เป็นประสบการณ์ที่น่า
ประสบการณ์หลอนอีกอีกเรื่องหนึ่งนะ ให้ชื่อว่า
เอ อ
เรื่องเล่าจากน้องเสือ
ผีผีแขนด้วน
ผีแขนขาดที่ราชบุรี
โอ้โห
อ่าโอเค
เรื่องนี้ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเอาจริงถ้าเราไปเจอจริงๆเนี่ยเราจะทำไงวะเนี่ยพี่
โอ้โหคุณนี่คงแบบ ยังไม่รู้ว่าจะวิ่งจะวิ่งออกหรือเปล่านะอาจจะยืนนิ่งเป็นหินไปเลยก็ได้
เมื่อกี้เท่าที่เท่าที่น้องเสือเล่ามาเราเรานั่งนึกภาพตามนะครับว่า
ใช่
อ่า <coughs> น้องเสือปั่นจักรยาน มีคนเดินตามข้าง
อืม
มัน นะ <laughs> เราก็ปั่นจักรยานไปด้วยนะ เออ น่ากลัวอยู่